ทริปนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี มาสุพรรณบุรีทั้งทีต้องมาให้ถึงรูปแกะสลักของหลวงพ่ออู่ทอง นั่นก็คือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง เขตพื้นที่ตรงนี้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดสร้างเป็นเขตพุทธมณฑลของจังหวัดสุพรรณบุรี และมีการเริ่มสร้างในวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2557 แล้วสร้างเสร็จในวันที่ 1 พฤษภาคมพุทธศักราช 2561 ต้องบอกเลยครับว่าเป็นวนอุทยานกลางแจ้งที่มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานด้านหน้าของหลวงพ่ออู่ทองนะครับ เขาบอกว่าพื้นที่ที่ผมยืนอยู่นี้ กว้างขวางใหญ่มากกว่า100 ไร่เลยนะครับเพื่อนๆ พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง เป็นพระพุทธรูปปางโปรดพุทธมารดา มีหน้าตักกว้าง 65 เมตร สูง 108 เมตร ตั้งอยู่บนพื้นที่ของเขาทำเทียม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่แห่งนี้จะมีการปลูกไม้ประดับสับเปลี่ยนไปตามฤดูกาล ดูไปแล้วทุกฤดูจะมีไม้ประดับให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันไม่ซ้ำในแต่ละฤดูเลยล่ะครับ สำหรับเราเป็นนักท่องเที่ยวสายบุญ ไม่ว่าจะไปที่ไหนๆก็ต้องให้พระพรมน้ำมนต์ให้ เพื่อจะได้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำอะไรก็รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ แต่ไฮไลท์สำคัญไม่ใช่อยู่แค่รูปแกะสลักของหลวงพ่ออู่ทอง แต่ยังมีอุโมงค์หินขนาดใหญ่ที่มีหน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 50 เมตร และที่สำคัญภายในอุโมงค์ยังมีความเย็นสบายเหมือนเราอยู่ในถ้ำยังไงอย่างนั้นเลย ส่วนด้านในก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ที่สำคัญมีเจ้าแม่ธรณีให้เรากราบไหว้บูชาอีกด้วยครับ ในอุโมงค์แห่งนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่า บนเพดานหินจะมีน้ำหยดลงมาเป็นบางจุดอีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกและอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง สำหรับผมบอกอะไรมากไม่ค่อยได้ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้รอให้เพื่อนๆทุกคนมาเยี่ยมเยือนและมากราบไหว้สักการะถึงความศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญมาสัมผัสด้วยตัวเอง แล้วเราจะรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
เดินด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน ไกลแสนไกล เท่าไรก็ไปด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน เดินด้วยกัน ไปด้วยกัน เที่ยวด้วยกัน
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เห็นขนาดนี้แล้วไม่คิดจะมาเยี่ยมเยือนจังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างเลยครับ บอกพิกัดเลย พุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรี หรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง ตั้งอยู่ในเขตของอำเภอเมืองโบราณที่วัดเขาทำเทียม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วันหยุดนี้มาที่นี่จังหวัดสุพรรณบุรีมีที่ท่องเที่ยวเยอะครับเพื่อนๆ